ค่ะเพื่อนๆ ดิฉันกลุ่มหนึ่งจะมารายงานเรื่องสิ่งแวดล้อมในเมือง ปัจจุบันในเมืองมีสิ่งแวดล้อมที่อยู่ในสภาพเสื่อมโทรมมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำเสีย อากาศเสีย หรือปัญหาขยะ และปัญหาอาชญากรรมต่างๆล้วนอยู่ในเมืองทั้งสิ้น สา เราก็จะมาทราบสาเหตุกันก่อนนะคะว่าสาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมนั้นคืออะไร ขอเชิญฟังรายงานจากคุณกิ่งการค่ะ
สาเหตุของปัญหาสิ่งแวดล้อมที่มีอยู่มากมายนับแต่เรื่องที่เล็กน้อยไปจนถึงเรื่องที่กว้างกว้างขวางใหญ่โต นับแต่การถ่ายทิ้งสิ่งโสโครกลงในแม่น้ำลำคลองไปจนถึงการสร้างท่าเรือน้ำลึกหรือโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ หากจะพูดให้แคบที่สุด แต่กินความให้มากที่สุดแล้วก็อาจกล่าวได้ว่าสาเหตุ หลักของปัญหาสิ่งแวดล้อมมีอยู่สองประการ ด้วยกันคือ หนึ่ง เพิ่ม การเพิ่มของประชากร ปัจจุบันการเพิ่มของประชากรโดยทั่วไป มีแนวโน้มสูงมากขึ้น แม้ว่าการรณรงค์เรื่องการวางแผนครอบครัวจะได้ได้ผลดี แต่ปริมาณการเพิ่มของประชากรก็ยังอยู่ในอัตราทวีคูณ เมื่อผู้คนมากขึ้น ความต้องการบริโภคทรัพยากรก็เพิ่มมากขึ้นทุกที ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารที่อยู่อาศัยพลังงาน สอง การขยายตัวของของเศรษฐกิจและความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยี ความเจริญทางด้านเศรษฐกิจนั้นทำให้มาตรมาตรฐานในการดำรงชีวิตสูงตามไปด้วยมีการบริโภคทรัพยากรจนเกินกว่าความจำเป็น ขั้นพื้นฐานของชีวิตมีความจำเป็นต้องใช้พลังงานมากขึ้นตามไปด้วยในขณะเดียวกันที่ความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีก็ช่วยเสริมให้วิธีการนำทรัพยากรมาใช้ได้ง่ายขึ้น และมากขึ้นนักวิชาการสิ่งแวดล้อมส่วนใหญ่มักจะ มีความเห็นตรงกันในคำกล่าวที่ว่ามนุษย์เป็นตัวการสำคัญที่สุดในการทำลายทรัพยากรและธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยมีเทคโนโลยีเป็นตัวเร่ง ดังนั้นวิธีการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมที่ ที่ตรงจุดที่สุดคือการแก้ที่ประพฤติ การแก้ที่พฤติกรรมของคนอันเป็นสาเหตุของของปัญหา ซึ่งอาจจะทำ อาจจะได้ผลดีกว่าการใช้เทคโนโลยีตาม ตามแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วจะ และแล้วและกำลังเกิดขึ้นอย่างไม่สิ้นสุด เนื่องจาก ความละโมบและความมักง่ายของมนุษย์นั่นเองค่ะ
ค่ะ เราก็ได้ทราบถึงปัญหาของสิ่งแวดล้อมแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาฟัง สิ่งแวดล้อมเป็นพิษต่างๆ เริ่มจากปัญหาขยะก่อนเลยค่ะ
ค่ะดิฉันขวัญชนกนะคะ สิ่งแวดล้อมในเมืองนะคะ เราก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่า เอ่อว่าปัจจุบันปัญหาที่เกิดขึ้นกับสังคมเมืองของเรานั้นมีมากมายแล้วก็กำจัดไม่หมดนะคะดิฉันจะมาพูดอธิบายให้เพื่อนๆทราบนะคะว่าในการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงการดำเนินการการรณรงค์ลดขยะของนโยบายของกรุงเทพมหานครเป็นยังไงนะคะ การเร่งออกกรุงเทพมหานครนะคะ จะมีนโยบายคือรีไซเคิลขยะค่ะ คือหัวหน้าฝ่ายการจัดการสารอันตรายและกากของเสียนะคะ กรมควบคุมมลพิษ กระทรวงวิทยาออกมาตรการจัดการรีไซเคิลขยะ โดยออกกฎหมายมาบังคับใช้ในการเรียกคืนบรรจุภัณฑ์นะคะ ซึ่งจะจะตั้งเป้าให้แต่ละโรงงานนำของรีไซเคิลมาใช้ใหม่ในปริมาณที่กำหนดค่ะ และหากโรงงานไม่สามารถทำได้ตามที่เป้ากำหนดนะคะ จะต้องถูกตั้งอัตราภาษีที่สูงขึ้น สำหรับระบบแยกขยะนั้นนะคะ กรุงเทพมหานครจะนำรถเก่ามาปรับปรุงใหม่ เพื่อใช้จัดเก็บเฉพาะขยะที่มาจากโรงเรียน ห้างสรรพสินค้า โรงแรม ซึ่งสถานที่เหล่านี้นะคะ ต้องมีระบบแยกขยะอยู่แล้ว ส่วนขยะที่อยู่ตามถนนที่ประชาชนทั่วไป ยังไม่สามารถแยกขยะได้ ก็ให้ใช้ระบบเดิมไปก่อนนะคะ แล้วก็นโยบายที่มีอีกนโยบายนึงซึ่งออกมาใหม่นะคะ คือโยธาจะเปิดเตาเผาขยะภูเก็ต เราก็ทราบกันอยู่แล้วว่าเมืองภูเก็ตเป็นเมืองใหญ่เป็นอันดับสี่ของของประเทศไทยของเรานะคะ ฝ่ายโยธาธิการจังหวัดภูเก็ตนะคะ จะเปิดใช้เตาเผาขยะแห่งแรกของประเทศไทยที่เกาะภูเก็ตนะคะ ในเดือนตุลานี้นะคะคาดว่าจะสามารถรองรับขยะได้มากถึง สองร้อยห้าสิบ ตันต่อวันนะคะ แล้วมีแนวโน้มเพิ่มเป็นประมาณ ห้าร้อย ตันในอีก สามถึงห้า ปีข้างหน้า แล้วก็จะมีนโยบายเป็นอันนโยบายสุดท้ายของเดือนนี้นะคะ คือชวนเอกชนขนขยะทิ้งเองนะคะ คือนโยบายของนายมหินทร์ ตากุลเพิ่มนะคะ ที่ปรึกษาผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะคะแถลงภายหลังการประชุมกลุ่มสิ่งแวดล้อมว่าที่ประชุมเห็นว่าปัญหาขยะตกค้างตามอาคารขนาดใหญ่ยังเป็นปัญหาเพราะไม่สามารถจัดเก็บได้ทั่วกรุงเทพนะคะ จึงจะเชิญชวนและเปิดโอกาสให้บริษัทเอกชนขนขยะทิ้งยังโรงงานกำจัดขยะเองนะคะ แล้วก็โดยเอกชนต้องออกค่าใช้จ่ายทั้งหมด และต้องนำไปทิ้งยังจุดที่กรุงเทพมหานครกำหนด โดยจะมีพนักงานแนะนำและดูแลจนการจัดทิ้งเสร็จสิ้นนะคะ แล้วเพื่อนๆก็คงสงสัยนี่ก็คือเกร็ดความรู้นะคะ เพื่อนๆก็คงสงมีมีคนสงสัยว่าทำไมผักตบชวาก็อาจจะเป็นเอ่อผักที่ดู
ที่ที่คุณขวัญชนกพูดไปก็เป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมในเมืองเกี่ยวกับขยะนะคะ ส่วนปัญหาสิ่งแวดล้อมอันต่อไปที่สำคัญมากก็คือปัญหาน้ำเสียค่ะ ขอเชิญรับฟังจากคุณกุลธิดาค่ะ
ดิฉันกุลธิดาค่ะ วันนี้ดิฉันจะพูดหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องน้ำนะคะ กระทรวงวิทยาศาสตร์มีคำสั่งให้กรมควบคุมมลพิษ สิบสาม มาตรการ ควบคุมการปล่อยน้ำทิ้งนะคะ ในบริเวณที่มีน้ำน้อย ในแต่น้ำในแต่ละโซนเนี่ยอุตสาหกรรมก็มีศักยภาพในการรองรับน้ำเสียมากน้อยแค่ไหนเนี่ยนะคะ และจะจัดเพิ่มค่ามาตรการให้สูงมากขึ้น ส่วนกรมแรงงานและกระทรวงศึกษาธิการได้สั่งให้ทุกจังหวัดตรวจสอบไม่ให้โรงงานปล่อยน้ำเสียลงในแม่น้ำลำคลองค่ะ วิทยาศาสตร์แนะนำระบบบำบัดน้ำเสียใหม่นะคะ สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยเนี่ยเตรียมจะถ่ายทอดเทคโนโลยีที่นำการบำบัดน้ำเสียที่มีประสิทธิภาพแบบใหม่สำหรับอุตสาหกรรมการเกษตรอาหารเพื่อช่วยลดปัญหาจากกระบวนการผลิตเนี่ยนะคะ และสามารถนำพลังงานชีวิตคือก๊าซมีเทนกลับมาใช้ถึงร้อยละสามสิบด้วยกันสำหรับโครงการนำร่องวิทยาศาสตร์ ร่วมกับโรงงานไส้หมี่ซึ่งปริมาณน้ำเสียประมาณ สามพัน ลูกบาศก์เซนติเมตรลูกบาศก์เมตร โดยค่าใช้จ่ายในการสร้างระบบใหม่จะใช้เงินจำนวน ห้าสิบเอ็ด ล้านบาท สามารถผลิตก๊าซมีเทน สองพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวัน ใช้ทดแทนน้ำมันเตา ซึ่งจะเป็นการลดค่าใช้จ่าย สามจุดสอง ล้านบาทต่อปีค่ะ แค่นี้ก็มีวิธีการบำบัดน้ำเสียแล้วก็ช่วยผลิตก๊าซมีเทนได้มากนะคะ
จากการรายงานของกลุ่มดิฉันนะคะ เรื่องสิ่งแวดล้อมในเมือง เราก็ได้ทราบถึงตัวอย่างของปัญหาสิ่งแวดล้อมไปเพียงสองอย่างนะคะ แต่ว่าสิ่งแวดล้อมในเมืองที่มีปัญหานั้นยังมีอีกมากมาย วันนี้กลุ่มดิฉันก็ขอจบรายงานแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ